หลังจากรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐได้เพียง1วันนะคะ โจไบเดนก็ได้เซ็น Executive Order ออกมาแล้วทั้งหมด 17 ฉบับในช่วงหัวค่ำของเมื่อวาน จะมีอะไรกันบ้าง เกี่ยวข้องกับตัวคุณหรือไม่ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ อัปเดต stimulus check 3 1,400 เหรียญล่าสุด ประธานาธิบดีไบเดนเตรียมที่จะเข้าพบกับสมาชิกวุฒิสภาจากพรรครีพับลิกันเพื่อหารือในเรื่องนี้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับเช็คในรอบที่แล้วนะคะ คุณสามารถดำเนินการ payment trace เพื่อตามสืบเช็คของคุณได้นะคะ ซึ่งลีก็จะลิงก์เว็บไซต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง กระทรวงแรงงานสหรัฐได้เปิดเผยตัวเลขยอดคนว่างงานในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ซึ่งเพิ่มมาในอาทิตย์เดียวมากกว่า 900,000 คน ข่าววัคซีนโควิด -19 นะคะ ทางผู้เชี่ยวชาญเริ่มเป็นกังวลว่าการแจกจ่ายวัคซีนที่ช้าจะทำให้ไวรัสนั้นกลายพันธุ์และมีความต้านทานต่อวัคซีนโควิด -19 ที่มีอยู่ในตอนนี้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต stimulus check 3 ประจำวันที่ 21 มกราคมค่ะ ในทุกๆวันลีก็จะมารวบรวมข่าวสารสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ แล้วมาสรุปให้ทุกคนฟังและอย่างเข้าใจง่ายที่สุด หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ และหากใครไม่อยากพลาดอัปเดตสำคัญสำคัญต่างๆ รวมถึงสิทธิผลประโยชน์ต่างๆของคุณในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็อย่าลืมกด subscribe สีแดงด้านล่างด้วยนะคะ อัปเดตเงินช่วยเหลือรอบ 3 1,400 เหรียญนะคะ ล่าสุดประธานาธิบดีไบเดนเตรียมที่จะเข้าพบกับสมาชิกวุฒิสภา ได้แก่มิตต์ รอมนีย์และลิซ่า มิสคอฟสกี้นะคะ เพื่อหารือในเรื่องนี้ ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าบิลฉบับ 1.9 ล้านล้านเหรียญที่ไบเดนเสนอ จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อเสนอต่างๆนะคะ ก่อนที่จะผ่านสภาสหรัฐ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในบิลฉบับนี้ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องรอดูนะคะ แต่เรื่องที่เราไม่ต้องรอเลยก็คือ ในเมื่อวานประธานาธิบดีไบเดนได้เซ็น Executive Order ออกมาทั้งหมด 17 ฉบับนะคะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ทันที ซึ่งในรายงานวันนี้นี้ก็จะมาสรุป Executive Order เหล่านี้ให้ฟังนะคะ โดยจะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆ เริ่มกันที่การจัดการปัญหาโควิด -19 นะคะ อย่างแรกเลยไบเดนเสนอให้ชาวอเมริกันใส่หน้ากากอนามัยเป็นเวลา 100 วันนะคะ เพื่อป้องกันโควิด -19 และสั่งให้อเมริกากลับเข้าร่วม WHO นะคะ องค์การอนามัยโลกที่ทรัมป์ได้ถอนตัวออกมาสำหรับคนที่ไม่ทราบนะคะ สหรัฐอเมริกาในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ให้เงินแก่องค์กรอนามัยโลกกว่า 3,500 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเฉลี่ยปีละหลายร้อยล้านเหรียญจากภาษีของชาวอเมริกัน แต่ก็เป็นข้อครหานะคะ เพราะว่าตอนเริ่มมีโควิด -19 ที่อู่ฮั่นในประเทศจีน WHO ได้ออกมาบอกว่าโควิด -19 ไม่มีการระบาดจากคนสู่คน ให้ข้อมูลที่ผิดพลาด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นทำให้สถานการณ์โควิดรอบโลกรวมถึงในสหรัฐถึงได้เป็นแบบนี้ในตอนนี้ แต่นั่นก็เป็นเรื่องของในอดีตนะคะ ปัจจุบันอเมริกาก็ได้กลับเข้าร่วมกับ WHO เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็น Executive Order ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือชาวอเมริกันที่ประสบปัญหาจากพิษเศรษฐกิจโควิด -19 นะคะ ได้มีการยืดระยะเวลา Eviction Protection กฎหมายที่คุ้มครองผู้เช่าบ้านที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน ออกไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2021 จากเดิมที่จะสิ้นสุดในเดือนสิ้นเดือนมกราคมนี้นะคะ ผู้เช่าบ้านที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน เจ้าของบ้านก็จะไม่มีสิทธิ์ไล่คนเหล่านี้ออกไปนะคะ จนกว่าจะสิ้นสุดเดือนมีนาคม นอกจากนั้นจะมีการสั่งให้ระงับการจ่ายหนี้ Student Loan ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2021 นะคะ ใครมีหนี้ Student Loan ตอนนี้ก็ไม่ต้องจ่าย ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกันยา ส่วนเรื่องยกเลิกหนี้นักเรียนให้กับชาวอเมริกันทุกคน คนละ 10,000 เหรียญที่เป็นข้อเสนอของไบเดนตอนหาเสียงเลือกตั้ง ก็จะต้องรอให้ผ่านสภาสหรัฐนะคะ เพราะเรื่องนี้ไม่สามารถออกมาเป็น Executive Order ได้ ต่อกันที่ Executive Order ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะคะ มีการสั่งให้อเมริกากลับเข้าร่วม Paris Accord สนธิสัญญาลดโลกร้อนนะคะ ส่งผลให้ธุรกิจน้ำมันขุดเหมืองแร่ โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ในอเมริกาจะต้องปิดตัวลงในไม่ช้า นอกจากนั้นการกลับเข้าร่วม Paris Accord ก็มีค่าใช้จ่ายเช่นกันนะคะ เป็นเงินจำนวนหลายร้อยล้านเหรียญสหรัฐต่อปีเช่นกัน ซึ่งอเมริกาก็ได้จ่ายไปแล้วทั้งหมดกว่า 3,000 ล้านเหรียญตั้งแต่เข้าร่วมสนธิสัญญานี้ ข้อดีของเรื่องนี้ก็คือจะเป็นการช่วยลดโลกร้อนนะคะ โดยที่อเมริกาจะต้องยกเลิกการขุดเจาะน้ำมันขุดเหมืองแร่ต่างๆ ที่ส่งผลให้เกิดโลกร้อนทันทีภายใน 1-2 ปีนี้ แต่ประเทศอื่นๆ ที่เข้าร่วมสนธิสัญญานี้ อย่างประเทศจีนก็จะมีสิทธิ์เปิดโรงงานอุตสาหกรรมขุดเหมืองแร่ต่างๆ ที่ส่งผลให้เกิดโลกร้อนนะคะ และสามารถทำต่อไปต่อเนื่องได้อีก 10 ปี ข้อดีนะคะก็คืออเมริกาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดโลกร้อน จากการเข้าร่วมสนธิสัญญา Paris Accord นี้ ส่วนข้อเสียก็คือถ้าไม่นับเรื่องค่าใช้จ่าย อุตสาหกรรมน้ำมันและเหมืองแร่ในอเมริกาอาจจะถึงจุดจบในเร็วๆนี้นะคะ ผู้คนในอุตสาหกรรมเหล่านี้อาจจะไม่มีงานทำส่งผลให้ GDP ของประเทศอาจจะลดลง และผู้คนอาจจะตกงานมากขึ้น นอกจากนั้นก็ยังสั่งให้ยกเลิกท่อลำเลียงน้ำมัน Keystone XL นะคะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อรัฐที่มีอุตสาหกรรมหลักในการขุดเจาะน้ำมันอย่างรัฐเท็กซัสเป็นต้น ข้อดีก็คืออาจจะช่วยลดโลกร้อน แต่ข้อเสียก็คือเศรษฐกิจของประเทศนะคะ เราไปต่อกันที่ Executive Order ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน มีการส่งเสริมสนับสนุนความแตกต่างทางเชื้อชาติในสหรัฐอเมริกา นอกจากนั้นก็มีการสั่งให้กรมสำมะโนประชากร นับคนที่อยู่ในอเมริกาอย่างผิดกฎหมายเข้าไปด้วย ซึ่งที่ผ่านมาทรัมป์ได้ยกเลิกให้นับคนกลุ่มนี้นะคะ โดยให้นับเฉพาะคนที่เป็น US citizen มีใบเขียวหรือว่าอยู่ที่นี่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น กลับมานับคนที่อยู่ที่นี่อย่างผิดกฎหมายอีกครั้ง ก็จะมีผลต่อการ จัดการงบประมาณท้องถิ่น คนที่อยู่แบบไม่มีหลักฐานการยืนยันตัวตน ก็จะได้รับผลประโยชน์จากงบประมาณที่จัดสรรให้แก่ภาครัฐท้องถิ่นนั้นด้วย ซึ่งหลายคนก็ถือว่าเป็นการให้สิทธิมนุษยชนแก่ทุกคน แต่หลายคนก็บอกว่าไม่สมควรนะคะ เพราะว่าเป็นการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเกินไป นอกจากนั้นก็มีการเพิ่มกฎหมายต่างๆ เพื่อสนับสนุนความเท่าเทียมกันทางเพศในที่ทำงานให้แก่กลุ่มชาว LGBTQ ด้วย ส่วนเรื่อง Immigration นะคะ ก็ได้มีการยกเลิก Travel Ban จาก 13 ประเทศมุสลิม ต่อไปนี้ชาวมุสลิมทุกท่านก็สามารถเดินทางเข้ามาในสหรัฐอเมริกาได้อย่างอิสระเสรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากประเทศอิรัก อิหร่าน ซีเรีย ซูดาน ลิเบีย หรืออีกต่างๆ มากมาย และจะมีการเร่งให้สภาสหรัฐผ่านเรื่องของการมอบ US Citizenship ให้กับเด็กที่เข้ามาอยู่ในสหรัฐอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายจำนวนกว่า 1 ล้านคน และที่สำคัญนะคะ มีการสั่งให้ยกเลิกการสร้างกำแพงกั้นชายแดน US Mexico ที่รัฐบาลทรัมป์ได้สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนลักลอบเข้ามาอยู่ในสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งตอนนี้ก็สร้างเสร็จไปแล้วนะคะกว่า 400 ไมล์ และจะจบเพียงแค่นั้นจะไม่มีการสร้างต่อ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ชอบหรือไม่ชอบข้อ Executive Order ข้อไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย